แต่ถ้าตรงนี้ถ้าเกิดคาม่าคูเข้าไม่ได้แล้วพี่อันมาเล่นเดี๋ยวผมพาไปเล่นเซิร์ฟที่บอกให้แหละมันไม่ได้มัน เป็นเซิร์ฟแบบไอ้พวกเติมอะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีซี่ ตึกสูงอะตึกแฝดอะแม่งทำบ้านด้วย ทีซี่มีตึกแฝดเฉยเลยอะ เฮ้ยผมโดนจริงนะไม่ได้มุกไอ้เหี้ย
ชิบหายละอยู่ตรงไหนตู้คอนเทนเนอร์เหรอ
ใช่
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
ผมไม่เห็นตัวมันนะ มันอยู่แถวนอกรั้วมั้งเอ้ย
อืมเสียงมันไกลมากเลยอะ มันยิงจากข้างนอกเหรอ
ใช่ใช่ผมพยายามหาตัวมันอยู่ มาเลยไม่กลัวด้วย
หรือมันยิงวัวปะ
มันไปไหนเหรอวะ มันอยู่แถวตู้คอนเทนเนอร์ พี่อยู่ในนี้กันเดี๋ยวนึง
ยังมีเสียงวัวมันยิงวัวเปล่า
<laughs> เดี๋ยวผมอัดคลิปไปดูเลย คือแม่งยิงแล้วมันก็ไม่ยิงต่อไอ้อะ เฮ้ยมันยิงผมอยู่มันยิงผมอยู่ ผมไม่เห็นอ๋อผมเห็นแล้วพี่แม็กนอกรั้วพี่ คุยอะไรคุยอะไรกูหลบแบบแมทริก กูหลบแบบแมทริก
เฮ้ยนอกรั้วที่เราวิ่งเข้ามาไหมเอิร์ธ
เอิร์ธ ไม่ได้ยิงเหรอ
ใช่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 ที่เราวิ่งเข้ามาผมยิงผมยิงผมสวนมันมึงโดนกูไอสัตว์
รั้วไหนวะ
ไอ้ที่มันลงนอนไหน
อ๋อ
ที่เราวิ่งเข้ามาเมื่อกี้เหรอ
ใช่
พี่แล้วอยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์
มันยิงใครอะ
จริงพี่ยิงพี่ยิงพี่
มันล่วงมันล่วงคุยอะไรล่ะไอสัตว์
ไอ้เหี้ยพี่ไม่ได้ยินเสียงปืนเลยเอาจริง
โดนกูโดนกูไอ้เหี้ย
อยู่รั้ว